สวัสดีค่ะ อนุมัติกันรัวๆไปเลยนะคะสำหรับรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 อีก 3 เส้นทาง 634 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างกว่า 133,000 ล้านบาทค่ะ บอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ไฟเขียว โครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 อีก 3 เส้นทางแล้วค่ะ รวมระยะทาง 634 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 133,000 ล้านบาท โดยทั้ง 3 เส้นทางก็คือ จากปากน้ำโพไปถึงเด่นชัย ชุมทางถนนจิระไปถึงอุบลราชธานี แล้วก็หาดใหญ่ไปถึงปะดังเบซาค่ะ โดยการรถไฟหลังจากที่มีการอนุมัติจากบอร์ดแล้วนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็เตรียมชงเข้าครม.ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยก็ยืนยันว่า EIA ที่เคยขอไว้ไม่ได้หมดอายุแต่อย่างใดค่ะ หลังจากที่หารือสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าสผ.ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเส้นทางขอนแก่นถึงหนองคาย ตอนนี้กำลังร่าง TOR คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมปี 2567 นี้นะคะ ส่วนอีก 3 เส้นทางจะมีเส้นทางไหนบ้าง ซึ่งก็คาดว่าจะพิจารณาให้ครบทั้ง 7 เส้นทางภายในปี 2567 นี้ด้วยค่ะนายนิรุตมณีพันธ์นะคะ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดการรถไฟนะคะ โดยมีนายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธาน ก็ได้อนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ค่ะจำนวน 3 เส้นทาง รวมระยะทาง 634 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 133,146 ล้านบาท ประกอบด้วยช่วงที่ 1 จากปากน้ำโพไปถึงเด่นชัย ระยะทาง 281 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 81,143 ล้านบาทนะคะ ส่วนเส้นทางที่ 2 จากช่วงชุมทางถนนจิระไปถึงอุบลราชธานี ระยะทาง 308 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 44,103 ล้านบาท และช่วงที่ 3 คือชุมทางหาดใหญ่ไปถึงปะดังเบซา ระยะทาง 45 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 7,900 ล้านบาทนะคะ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเสนอเรื่องดังกล่าวไปยังกระทรวงคมนาคมภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เพื่อพิจารณาแล้วก็เสนอที่ประชุมครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ การรถไฟได้เสนอโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 โดยก่อนหน้านี้นะคะ การรถไฟเองก็เคยเสนอโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ไปทั้ง 7 เส้นทางกระทรวงคมนาคมนะคะ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาแล้ว แต่เนื่องจากว่ามีมติเห็นว่าหากทำพร้อมกันทั้ง 7 เส้นทางเนี่ยใช้งบประมาณจำนวนมาก ได้ให้กรมการขนส่งทางรางและก็การรถไฟจัดลำดับความสำคัญของแต่ละเส้นทางค่ะ และให้ทยอยดำเนินการนะคะ ซึ่งเส้นทางที่จัดไว้เป็นอันดับที่ 1 ก็คือช่วงขอนแก่นไปถึงหนองคาย ระยะทาง 167 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 29,748 ล้านบาทนะคะจะบอกว่าเส้นทางนี้ก็เพื่อการเชื่อมต่อค้าขายทางฝั่งชายแดนประเทศลาวนั่นเองนะคะเส้นทางที่ได้ผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้วเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนทำร่างรายละเอียดเงื่อนไขการประกวดราคาหรือว่า TOR ค่ะคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาปี 2567 จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกวดราคาส่วนอันดับที่ 2 และ 3 ซึ่งก็อนุมัติไปก็คือช่วงปากน้ำโพไปถึงเด่นชัยและชุมทางถนนจิระไปถึงอุบลราชธานีนะคะ ส่วนลำดับที่ 4 ได้ขยับช่วงชุมทางหาดใหญ่ไปถึงประดังเบซาซึ่งเดิมเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายขึ้นมาก่อนเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐที่ต้องการส่งเสริมการค้าชายแดนและการขนส่งสินค้าข้ามชายแดนอีกทั้งเส้นทางนี้ก็มีระยะทางที่สั้นค่ะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วและเส้นทางอันดับที่ 5 6 และ 7 นะคะที่เหลืออีก 3 เส้นทางก็ได้แก่ช่วงชุมพรไปถึงสุราษฎร์ธานีระยะทาง 168 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 24,294 ล้านบาท แล้วก็ช่วงสุราษฎร์ธานีไปถึงหาดใหญ่ไปถึงสงขลาระยะทาง 321 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 67,459 ล้านบาท และช่วงเด่นชัยไปถึงเชียงใหม่ระยะทาง 189 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 56,837 ล้านบาท ก็จะทยอยเร่งรัดผลักดันนะคะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของบอร์ดแล้วก็กระทรวงคมนาคมแล้วก็ส่งต่อชงเข้าครม.ภายในปี 2567 นี้ค่ะโดยทั้ง 3 เส้นทางที่ผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดการรถไฟในครั้งนี้นะคะได้ผ่านการพิจารณารายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA จากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานดังนั้นหากผ่านความเห็นชอบจากครม.ก็จะสามารถเดินหน้าโครงการได้ทันทีอย่างไรก็ตามนะคะยืนยันว่า EIA ของทั้ง 3 เส้นทางเนี่ยยังไม่หมดอายุโดยเฉพาะช่วงชุมทางหาดใหญ่ไปถึงประดังเบซาถึงแม้ว่าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติจะเห็นชอบ EIA ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2561 นะคะแต่จากการหารือกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าสผ.ก็ได้รับคำยืนยันจากสผ.ว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยได้เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่มีการนำโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ทั้ง 7 เส้นทางเสนอทางกระทรวงคมนาคมนะคะและสอบถามความเห็นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เมื่อประมาณปี 2563 ถึง 64 ค่ะ ส่งผลให้ EIA เนี่ยไม่ขาดอายุ ทั้งนี้ตามปกติหาก EIA ผ่านความเห็นชอบจากกกวล.จากกรรมการสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะทั้งนี้นะคะตามปกติแล้วหาก EIA ผ่านความเห็นชอบเรียบร้อยเนี่ยต้องดำเนินโครงการภายใน 5 ปีค่ะหากไม่ดำเนินโครงการภายในเวลาที่กำหนดก็ต้องไปปรับปรุงหรือว่าทำรายงาน EIA เสนอขึ้นไปใหม่นะคะโดยโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ช่วงปากน้ำโพไปถึงเด่นชัยมีระยะทาง 180.54 กิโลเมตร เป็นระดับดิน 235 กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับ 40.33 กิโลเมตร และอุโมงค์ 5.22 กิโลเมตร มีทั้งหมด 36 สถานีนะคะ สถานีขนาดเล็ก 27 สถานี สถานีขนาดกลาง 8 สถานี สถานีขนาดใหญ่ 1 สถานี แล้วก็ที่หยุดรถ 4 แห่ง มีย่านกองเก็บตู้สินค้า 3 แห่ง สถานีรถก็คือสถานีรถไฟบางกระทุ่ม วังกะพี และศิลาอาสน์ จะมีการเวนคืนที่ดินประมาณ 1,089 ไร่ ส่วนชุมทางถนนจิระไปถึงอุบลราชธานีจะก่อสร้างทางรถไฟเพิ่มขึ้นอีก1ทางนะคะ ขนานไปกับทางรถไฟเดิม รวมระยะทาง 307.7 กิโลเมตรค่ะ แบ่งเป็นระดับดิน 292.60 กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับ 3 แห่ง ระยะทางรวม 15 กิโลเมตรค่ะ มี 35 สถานี เป็นสถานียกระดับ 5 แห่ง เป็นสถานียกระดับ 3 แห่ง ป้ายหยุดรถ 6 แห่ง ออกแบบลดผลกระทบจากการแบ่งแยกชุมชน ด้วยการสร้างสะพานลอย 14 แห่ง ทางคนลอด 27 แห่ง และทางสัตว์ลอดอีก 15 แห่งนะคะ คาดว่าจะต้องเวนคืนที่ดินประมาณ 43 ไร่ และส่วนช่วงหาดใหญ่ไปถึงปะดังเบซาจะก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่มขึ้นอีก1ทางค่ะ ขนานไปกับทางรถไฟเดิม ระยะทางรวม 44.50 กิโลเมตร มีทางรถไฟยกระดับ 2 แห่ง ระยะทาง 4.60 กิโลเมตร มี 3 สถานีที่หยุดรถ 3 แห่ง คาดว่าต้องเวนคืนที่ดินราวๆ 21 ไร่ค่ะ เป็นอีกข่าวความคืบหน้าของการรถไฟแห่งประเทศไทยของการดำเนินโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่2นะคะ ท่านใดที่รอเส้นทางไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรแอดมินก็จะมาอัปเดตที่ช่อง Nimda Variety ให้ได้ชมให้ได้ฟังกันค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ ถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ